สวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC ที่รักทุกท่านครับ พ้อกันมื้อนี้ครับเสาร์วันอาทิตย์ที่สดใส วันอาทิตย์ที่ 29 เดือนพฤศจิกาครับ เช้าๆ พาพี่น้องป้องปาย FC ครับ มาเบิ่งหมากสีดาครับ ฝรั่งหมามัน ภาษาอังกฤษว่าจั่งใดล่ะ ฝรั่ง มาเบิ่งลาวปลูกฝรั่งครับ ต้นนี้จำได้ว่าปีที่แล้ว คนที่ปลูกคือลูกสาวกกครับ โอปอปลูก พอมาตกว่าปีนี้นี่ครับ มีหน่วยแล้วนะครับ บักสีดามันสิเป็นหน่วย ลักษณะของมันนี่มันอยู่แฝดนะครับเนาะ ก็คืออยู่ช่อเดียวมันสิมี 2 ถึง 3 หน่วย 4 หน่วยก็มี แต่ว่าเขาก็ต้อง นี่ครับลักษณะดอกเขานี่ อันนี้ช่อดอก เห็นบ่ นี่ช่อดอกครับ อันนี้บ่ทันบาน อันนี้บานแล้วครับนี่ นี่บาน เห็นบ่ อันนี้บาน ดอกก็สีขาว ดอกเกสรตัวผู้ตัวเมีย อยู่ด้วยกันหอม หอมอยู่ครับ หอม หอมเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละไผแต่มัน การที่มีกลิ่นหอมก็คือเขาเรียกแมลงนะครับ แมลงมาซอยผสมเกสรนั่นเอง แมลงก็จะมาเอาน้ำหวานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ซอยกันได้ เป่าสิครับ เกสรเขาก็สิตกไปหากัน ก็ผสมพันธุ์กัน เกิดเป็นลูกขึ้นมาซั่นตั๊วครับ อันนี้ก็ต้นพุ้นได้เป็นไหลซิม กรอบครับ หวาน แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ มีวิตามินบีบ่ครับ วิตามินซี วิตามินซี วิตามินซีสูง ก็ได้แรงบันดาลใจจากคุณนายท่าน สส. ทางบรบือครับ คุณนายเฒ่า คุณนายเนสกร ขออภัยที่เอ่ยนาม แล้วก็คุณลุงยมครับ คุณลุงยม สวนไอ้คุณแม่ย่าเนี่ยก็อยู่ถัดไปนี่ครับ คุณลุงยมแล้วปลูกหลาย คุณนายเนสกรก็ปลูกหลาย ก็เลยเอาปลูกไว้สี่ต้น เป็นยังบุญครับ บ่ตายจักต้น ปลูกง่ายครับ ก้นดินแล้วก็ฝังเลยครับ แต่ว่าต้องรดน้ำเขาได้ล่ะครับ ต้องใส่ใจ ก็คือ ผู้หญิงนั่นแหละครับ ผู้หญิงเป็นเพศที่เข้าใจง่ายที่สุดครับ ดูแลง่ายที่สุดนะครับ เอาหัวใจความจริงใจให้ครับ นั่นแหละ ผู้หญิงเขามักเบิดครับ ถ้าเฮาจริงใจกับเพิ่นเนาะ <laughs> ปานว่าเคย <laughs> แซ่บครับ แซ่บ สวัสดีครับ ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวเช็ดมือก่อน